ดูหนูดู
ทำไม มันอิจฉากัน
เฮ้ ยเนาะ แล้วมันดู แล้วมันแพ้ เอาเอาไอ้นี่ก็แพ้ไอ้นี่ก็พิงเอา โอ้ โอ้ยเธอไปดิ นี่อะไรเนี่ยใช่ยางแม่ปะไม่ใช่
ชานมนอนเลยไง
หนูดูนี่เอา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 
<laughs> ไอ้
เอาเอา
ไปไหน
จะเอายังไงกับกูเนี่ย เอาเอาเอา
ไข่ตุ๋น
เชิญไปมึงอะ นี่มันนอนบนขาวะเด็
อ้อนเป็นแล้วไง
ดูให้มันก่อนก็ได้วะนี่ไงหนึ่งต่อนี่ไงนี่ไงของมันใหญ่ ไอ้นู่นไหนมากวนนะ
ไปแล้วไงไม่อยากเล่น ชานม
เจอตวงว่ะ
เหรอ
ดีไปแล้ว
ต้องอาบน้ำให้อีกเหรอ มียาอยู่อะ
แต่มันถือว่าน้อยมากเลยนะ
อืม
เพราะเผิดที่ที่มีอ่ะเพราะไปเล่นกับเขา
มันไปเล่นกับเขาไงมันเลยติด
ถ้ามันเล่นอยู่แค่สองตัวมันไม่มีหรอก เนี่ยหมดละเอี่ยมละ มันคือมันไม่ถึงขั้นต้องต้องกินยาหรืออะไรขนาดนั้นไง เนี่ยหมดไม่มีละ แล้วตัวที่จับคือเหมือนเพิ่ง
อืมอืม
เหมือนเพิ่งมาหรือว่าคือมันแบนเลยอ่ะมันไม่มีเลือดเลยอ่ะเหมือนยังไม่ทันกินอ่ะ
อืม อืม บอกให้นั่งหุบหุบ
ละไป เล่นไหนก็ไป
อืมอืมอ้อน